สวัสดีค่ะ ดาราgossipมาแล้วค่ะ คุณแม่สายเปย์บุ๋มปนัดดาถอยมือถือเครื่องใหม่ให้น้องอันดา เป็นอีกหนึ่งนักแสดงและพิธีกรที่เก่งและสามารถมากๆสำหรับด้านบุ๋มปนัดดา ต้องบอกเลยค่ะว่าเธอคนนี้เก่งและมีผลงานมากมาย ทั้งในวงการบันเทิง ไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านในการทำงานและด้านการเรียน เธอก็ประสบความสำเร็จมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ถ้าใครได้ติดตามจะเห็นว่าเธอนั้นเป็นอีกหนึ่งคนที่อุทิศตัวช่วยเหลือสังคมค่ะ เรียกได้ว่าการทำความดีของเธอนั้นมากมายหลากหลาย เป็นอีกหนึ่งคนที่น่าชื่นชม และน่าเอาเป็นตัวอย่างมากๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับทางด้านสาวสวยมากความสามารถอย่างบุ๋มปนัดดา แน่นอนค่ะว่าหลายคนคงรู้จักเธอในนามนางสาวไทย เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการหาตำแหน่งนางสาวไทยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และได้รับรางวัลขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนอีกด้วย ก่อนที่เธอจะตัดสินใจเข้ามารับบทบาทเป็นพิธีกรในวงการบันเทิงไทย และหลังจากนั้นก็มีผลงานทางด้านการแสดงมากมายเลยล่ะค่ะ ก่อนหน้านี้น้องอันดาที่ต้องบอกเลยค่ะว่าสมกับเป็นบุตรของสาวบุ๋มปนัดดาจริงๆ ซึ่งแม่บุ๋มนั้นก็ได้เผยเกรดเฉลี่ยของบุตรสาวของตนเอง ให้แฟนๆได้รับชมกันค่ะซึ่งงานนี้คุณแม่สายเปย์แบบสุดๆ หลังจากที่น้องอันดาลูกสาวคนเก่งของแม่บุ๋มปนัดดา เผยเกรดผลการเรียนแบบสวยงามที่ได้เกรดสี่ทุกวิชา จนแม่บุ๋มต้องถอยรางวัลเป็นมือถือเครื่องใหม่โดยก่อนหน้านี้บุ๋มปนัดดาได้โพสต์อวดเกรดสวยๆของน้องอันดาว่าได้เกรดสี่รวดทุกวิชา แถมยังได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อยถึงสอง วิชาอีกด้วย ซึ่งของขวัญในครั้งนี้ที่แลกกับเกรดสี่นั้นก็คือมือถือนั่นเองค่ะ โดยบุ๋มปนัดดาได้โพสต์รูปพร้อมกับข้อความบน ไอ จี ว่าที่จริงแอบจองตั้งแต่คุยกัน ตอนต่อรองเกรดเพราะคำเคคำเดียว รู้ว่าน้องทำได้แน่ แต่ตามกฎของบ้านแม่ต้องใช้ของใหม่และน้องใช้ของต่อจากแม่ เรื่องการเรียนขอไว้ให้ใจน้องอันดาค่ะ เพราะว่าน้องทำสถิติเก็บ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ได้ทุกวิชาอีกแล้ว ซึ่งถึงแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาจะต้องมีการเรียนออนไลน์บ้าง แต่น้องก็โชว์ความสามารถด้านการเรียนจนคว้า สี่จุดศูนย์ศูนย์ มาให้คุณแม่ได้อีกครั้ง ก็ทำเอาคนเป็นแม่ภูมิใจสุดๆ ต้องบอกเลยว่าเรียกว่าเก่งไม่แพ้คุณแม่บุ๋มเลยจริงๆค่ะเพราะนอกจากจะได้คะแนนผ่านเกรดสี่แล้ว น้องยังได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย ถึงสอง วิชาอีกด้วย เป็นอีกหนึ่งขวัญใจที่เรียกกำลังใจให้กับบุตรสาวอย่างน้องอันดาได้ดีเลยก็ว่าได้ ไม่เพียงแค่น้องอันดาเท่านั้นที่เป็นคนเก่ง แต่ยังมีบุตรบุญธรรมคนอื่นๆที่เก่งไม่แพ้กันเลยค่ะ ขอขอบคุณอินสตาแกรมบุ๋มปนัดดา และแหล่งข่าวจากสยามสตรีทค่ะหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดาราgossipด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ